ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามสองนะครับ โอ้วันนี้ใช้หัวรถจาก จี อี เอ นะครับ ทำขบวนนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับใช้ จี อี เอ ทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามสองนะครับปกติก็จะเป็นฮิตาชินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็น จี อี เอ number อะไรนะครับ นานๆจะได้เห็นทีนะครับ จี อี เอ สี่ห้าห้าเจ็ดนะครับ ทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่ สามสองนะครับ กำลังลอด สะพานเกือกม้านะครับบริเวณชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ ขบวนยาวมากๆนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าห้าเจ็ด นะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่ สามสองนะครับต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางบางบำรุงนะครับ ตอนนี้กำลังผ่านชุมชนบ้านเน่งนะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ชุมชนบ้านเมงนะครับ